มะกอสู่กินเด้อค่ะเด้ออันนี้ตำผสมหรือตำอย่างเดียวก่อน ตำทีละอย่างเหรอ
ระวังหน่อยจ้า
ตัดดูสูงจังเลย บัว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับช่องหิวจังบายโคเรียกับช่วงยายแอมพาทำพากินจ้า
จ้าเมื่อนี้ตำเส้นก๋วยเตี๋ยวตำเส้นเล็กจ้ะกับตำมะกอ จ้ะสองเมนูเป็นตำสองสหาย
ตำสองแม่ลูก
<laughs> หมูทอด
จ้ะ มา
จ้ะ ผักเต็มถาดบรรยายบ่ถือกผักหลายๆข้าวเหนียวกล่องหนึ่งเต็มเต็ม
จ้ะ มากินข้าวเหนียวก่อน
<laughs> ห้องท้องกันพี่น้อง จ้ะห้องท้องกันเด้อ ห้องคำใหญ่ๆเด้อมันเผ็ด <laughs> ห้องท้องห้องท้อง
เผ็ดอีหลีพี่น้อง ซิมแล้วค่ะ
มักพริกครึ่งกิโลหนึ่งเนาะ
ซิมแล้วค่ะทุกคน
มาจ้า อันนี้ยกสวนมาเลยจ้ะ ผักชะอม มะละ
ปลาตำลาวๆเอา
อืม ผักกาดหญ้าก็มี
เขาเอื้อมเม็ดอีหยังเม็ดผักกระเฉดหรือเม็ดกระถินหรืออิหยัง
นี่ผักกระเฉด อืม
หมูก็ทอดน้ำปลา
ลวกผักขั้นจอง
แซ่บแซ่บ เอาบ่
ลวกผักขั้นจองเอาน้ำมันหยดหน่อยหนึ่ง สีมันจะสวย เอาละอืม
ไม่ใช่จ้ะ
อืม อืม อร่อย
อืม บ่สู้ละยายแอม
ถอย
<laughs>
ถอยมาได้ แม่เนี่ยก่อนยอมแพ้ <laughs> เอาน้ำให้ข่อยเนี่ย อ๋อ อืม
มา ร้านเลยได้ปะ
อืม ลาลาลา
ร้านต่อแถวกินต่ออยู่จ้า บ่ได้ทิ้งเด้อนี่จ้าสิกินกันต่ออยู่
เฮ้ย
หานมกินจากบาทก่อนจ้า
กิน กินออกหน้าจอบ่ได้
<laughs> เผ็ดหลาย
ต้องไปรีกินเผ็ดทั้งกินทั้งไห้จ้ะพี่น้อง
จ้า มื้อนี้มื้อนี้พอพอส่ำนี้เนาะจ้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ฝากยายแอมพาทำพากินกับออไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่เด้อจ้า
จ้ามื้อนี้ จ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ซาลังเฮ บ่เห็น
หักบ่ไหวแล้ว